คนส่วนใหญ่พลาดโอกาสในชีวิต เพราะว่าทำแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยติน่าก็จะบอกว่าทำไมบางทีเนี่ยชีวิตเราถึงเรารู้สึกว่าเรามันไม่ไปข้างหน้าทำไมไม่ขยับไปไหนเรารู้สึกห่อเหี่ยวเรารู้สึกเหี่ยวเฉาบางทีเราทำงานที่เราไม่ชอบ บางทีเราอยากที่อยู่บ้านเล่นกับน้องแมวของเรามากกว่า ดูแมว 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 วันนี้มันดื้อมากนะวิ่งไปวิ่งมาเอามาถ่ายคลิปด้วยซะเลยนะ แต่โอเคมาเข้าเรื่องนะคะ เวลาที่ชีวิตเราไม่ไปข้างหน้าเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า comfort zone นะคะ comfort zone คืออะไร comfort zone นะคะ เดี๋ยวติน่าจะให้ดูเป็นรูปรูปนี้นะคะ comfort zone หรือภาษาไทยเรียกว่า comfort นั่นแหละ <laughs> comfort comfort อะโอเคเหมือนเหมือนกันนะ comfort zone นะคะ คือเราอยู่ในโซนนี้มันจะเป็นโซนที่อะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังไงอะปลอดภัยดี เราชีวิตเราโอเคอยู่แล้วแต่จริงๆไม่โอเค เพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยถูกมันเป็นธรรมชาติอะว่าเราต้องก้าวไปข้างหน้า เมื่อไหร่ที่เราไม่ก้าวไปข้างหน้า หรือว่าถ้าเราไม่เติบโตเราก็จะค่อยๆตายนะคะ อันนี้เป็นคำของไอน์สไตน์เลยเขาบอกเลยว่าถ้าเราไม่เติบโตเราก็ทำไมเราก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาแล้วตายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ที่เดิมนานๆแล้วเรารู้สึกว่าไม่เติมเต็มเรารู้สึกว่าไม่ก้าวหน้าเนี่ยมันเป็นเพราะแบบนี้เราอยู่ใน comfort zone มากเกินไป เพราะฉะนั้นวิธีแก้คืออะไรคือเราจะต้องออกมาทำอะไรใหม่ๆ การที่เราออกมาทำอะไรใหม่ๆเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกกลัว เพราะว่าเรากลัวการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเราไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ในโซนนี้ที่เขาเรียกว่า fear zone นะคะ fear zone พอเราอยู่ใน fear zone เนี่ยเราก็จะไม่มั่นใจในตัวเอง เราชอบหาข้อแก้ตัวบ้างอะไรบ้าง แล้วเราก็ชอบอะไรแคร์คำพูดของคนอื่นทำให้เราไม่ได้เปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราทำงานประจำอยู่ แล้วเราอยากที่จะออกจากงานมาทำออนไลน์แต่ว่าก่อนที่เราจะมาทำออนไลน์เราก็จะต้องมีความรู้สึกกลัวใช่ไหมเฮ้ยแล้วถ้าทำแล้วมันไม่ได้ล่ะ ถ้าทำแล้วมันไม่ work ล่ะ ถ้าทำแล้วคิดหัวข้อไม่ออกแล้วถ้าไม่มีคนดูล่ะ แล้วเพื่อนที่ทำงานจะคิดยังไง พ่อแม่จะคิดยังไงอ่าพี่น้องจะคิดยังไง เราไม่มั่นใจในตัวเองเลย เราไม่ใช่คนสวย เราไม่ใช่คนเก่ง ทุกอย่างเหล่านี้อยู่ใน fear zone หมดเลย เพราะนั้นถ้าเราอยู่ใน fear zone เราจะสามารถมาอยู่ในโซนสีเขียวได้ไหมโซนสีเขียวคืออะไรคือ growth zone หรือโซนที่เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะคะทุกอย่างที่เราอยากได้ในชีวิตนะ ทุกอย่างที่เราอยากมีอยู่ในโซนสีเขียวนี้หมด เราอยากมีบ้านเราอยากมีรถ เราอยากมีเงินเก็บในบัญชีกี่ล้านกี่แสนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในโซนสีเขียวนี้หมด เพราะฉะนั้นถ้าเราออกจากโซนสีแดงมาโซนสีเขียวไม่ได้ เราก็จะติดอยู่ตรงนี้ บางคนพอจะออกมาปุ๊บมาอยู่ที่อะไรมาอยู่ที่ fear zone อย่างที่ติน่าบอกใช่ไหมก็เกิดความกลัว แต่ถ้าเรามัวแต่ติดอยู่กับความกลัวเนี้ยเราก็จะมาไม่ถึงโซนสีเขียวสักทีเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวไปให้ไปให้ได้ แต่หลังจากโซนความกลัวเนี่ยมันก็จะมีอะไรรู้ไหมมันก็จะมี learning zone นะคะ learning zone เนี่ยคืออะไร learning zone นี่คือโซนแห่งการเรียนรู้นะคะ พอเราตัดสินใจแล้วเฮ้ยฉันจะลงมือทำเลิกกลัวเลิกสนใจคำรอบข้างคำของคนรอบข้างชีวิตฉันเนี่ยมันเป็นของฉัน ฉันจะทำไมฉันจะทำตามในสิ่งที่ฉันต้องการและมันดีที่สุดสำหรับตัวฉันคนอื่นจะว่ายังไงช่างมันนะคะเราก็จะมาถึงโซนของการเรียนรู้โซนการเรียนรู้ก็คือโซนที่เราทำไมเริ่มพัฒนาทักษะเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากทำออนไลน์ใช่ไหมอ่าเรามาลองลง Facebook เรามาลองเล่น Facebook เรามาลองที่จะ เปิดเพจเรามาลองทำคลิปเรามาลองโพสต์รูปขายของหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ learning zone แล้วแล้วพอเราอยู่ learning zone เราทำแบบที่เราทำที่เราเรียนรู้มาเนี่ยทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะไปถึงที่อะไรที่ growth zone แทนเพราะฉะนั้นลองดูเลยว่าตอนนี้ตัวเองติดอยู่ที่โซนไหนเรายังติดอยู่ที่โซนแรกอยู่หรือเปล่าแต่โซนแรกคืออะไรห่อเหี่ยวเหี่ยวเฉาแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้าเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ไปทางไหนเลยชีวิตตันติดติดเพดานรายได้ไม่สามารถที่จะเพิ่มรายได้ของเราขึ้นไปอีกเราอาจจะคิดว่าเราอยากเริ่มทำออนไลน์แต่เรากำลังกลัวอยู่หรือเปล่าเรากลัวคำพูดของคนรอบข้างเรากลัวเพื่อนเราไม่สนับสนุนเรากลัวพ่อแม่เราไม่สนับสนุนเราไม่มั่นใจในตัวเองเราคิดว่าเราเป็นคนไม่เก่งเราไม่มีความสามารถเรามีข้อแก้ตัวเยอะแยะมากมายฉันมัน low tech ฉันมันหัวช้าฉันมันอ่าไม่มีทุนฉันมันอะไรจนฉันอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือข้อแก้ตัวทั้งหมดนะ วันนั้นตอนที่ติน่าเริ่มการทำออนไลน์ถ้าติน่ามัวแต่ติดอยู่ในโซนนี้แล้วมีข้อแก้ตัวว่าฉันไม่เก่งฉันไม่สวยฉันไม่รวยฉันไม่มีความสามารถติน่าไม่ไม่มีวันมาถึงโซนนี้ไม่มีวันมาถึงจุดนี้เพราะว่าอย่างที่ติน่าบอกจำไว้ว่าทุกอย่างที่เราอยากได้มันอยู่ในนี้หมดโอเคไหมทุกอย่างที่เราอยากได้มันอยู่ในพื้นที่สีเขียวนี้หมดนี้หมดนะคะก็คือ growth zone นั่นเองนะคะเพราะนั้นนะติน่าก็ฝากเอาไว้เท่านี้เนาะถ้าสมมติว่าใครอยากได้เก็บความรู้ดีๆแบบนี้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือว่าเป็นเรื่องของการทำออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะติดตามช่องติน่าได้เนาะที่ช่องอ่าติน่าเทเลอร์นะคะติน่าเทเลอร์นะคะหรือว่าใน YouTube ก็ได้นะคะอ่า TiNathan Channel หรือว่าจะไปติดตามที่ TikTok หรือว่า ไอ จี ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ติน่าก็ฝากเอาไว้เท่านี้เนาะตอนนี้ใครอยู่ที่โซนไหนกันบ้างนะคะคอมเมนต์บอกมาข้างใต้ได้นะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะ